SatUpdate สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการสอบช่างแอร์มาตรฐาน PSI กันอีกหนึ่งวันนะคะ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักขมักเขม้นมากๆเลยค่ะ มีช่างหลายท่านเลยนะคะ ที่แบบเหงื่อแตกนะคะ หยดลงพื้นเปียกไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง เมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นอยู่ฐานสองฐานนะ เสร็จก่อนเวลาเร็วมากๆเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเขาทำยังไงกันบ้าง และฐานนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะหูยทำเสร็จเร็วมากๆเลยนะคะ ฐานอื่นๆเนี่ยบางคนเนี่ยยังเริ่มได้ไปไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ แต่ว่าฐานนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ขั้นตอนในการวัดอุณหภูมิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของฐานกันดีกว่าว่าทำไมเร็วขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเอ่อพี่ชื่ออะไรคะ
ช่างต่อยครับผม
โอ้ช่างต่อย วันนี้ทำไมบอกว่าเร็วกว่าคนอื่นเลยคะมีความเป็นมืออาชีพมาก
ครับ อ่าติดแอร์มานานแล้วครับผม
ๆโอ้ติดแอร์มานานติดแอร์มากี่ปีแล้วคะ
ครับผมอ่าเป็นสิบปีอะครับ
โอ้ขั้นตอนไหนที่คิดว่าสำคัญมากๆเลยในการติดตั้งแอร์
อ๋อขั้นตอนบานแฟร์อะครับผมน่าจะสำคัญที่สุด
ค่ะ เพราะอะไรคะทำไมถึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด
เพราะมันเกี่ยวกับน้ำยาเนาะ
ค่ะ
ถ้าน้ำยามันรั่วมันก็ไม่เย็นอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้เช็คอุณหภูมิครับผม
ค่ะ
ตอนนี้สิบหกแล้วครับผม
โอ
สิบ้ห้าแล้วครับผม
อ้าวแล้วทำไมกลับไปที่สิบหกอีก
อ่าสิบหก <laughs>
การเช็คอุณหภูมิเนี่ยค่ะถ้าได้มาตรฐานเนี่ยต้องเป็นไปที่เลขที่เท่าไหร่คะ
สิบห้าครับผมหรือต่ำกว่าสิบห้าก็ได้
อ๋อ
ลง
<laughs> สิบห้าหรือต่ำกว่าสิบห้าก็ได้แสดงว่านี่ก็ถ้าเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยส่งงานได้เลยเหรอคะเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับผม ครับส่งงานได้เลยครับตอนนี้สิบห้าแล้วครับ
โอ้ทั้งหมดใช้เวลาไปนานเท่าไหร่คะได้ว่าได้นับไหมคะ
ไม่ได้นับเวลาครับผม
โอ้แต่ว่าเสร็จเร็วมากๆในฐานะที่ทำแอร์มานานนะคะพี่ต่อยมีอะไรอยากฝากกับช่างแอร์รุ่นน้องบ้างไหมคะ
ครับผม ครับผม ก็ฝากเรื่องอ่าบานแฟร์นั่นแหละครับ เกี่ยวกับระบบน้ำยาสำคัญที่สุด
ค่ะ อ
ครับผืมนอกนั้นไม่เท่าไหร่
ม